ข้อเท้าบวม
บวม อันนี้ก็ขยับดูว่าติดไหม
เห็นไหม ข้อเท้าบวมใช่แล้วก็ขยับว่าติดไหมไม่ติดโอเคแต่บวมเยอะข้างนี้บวมเยอะกว่าเห็นไหม
อันนี้ ไม่ติดนะคะอาจารย์ บวมเฉยๆค่ะ
แล้วก็เลือด ดำไม่ไหลกลับ
อืม
เห็นไหมเขียว จะเขียวทั้ง อันเนี้ยข้างนี้เยอะ
ค่ะ ก็คือ
ให้มันเกิดการติดขัด
กาลทลีก็คือ
การละทาลี
เนี่ยตรงนี้แข็ง
ใช่ เลือดมันไม่ไหลเวียน
ค่ะ
แล้วฝ่าเท้าเนี่ย มีความรู้สึกว่ามันชาชา
ชาฝ่าเท้าด้วย
ใช่
ค่ะ
เลือดไม่มาเลี้ยงนะคะเพราะว่ามันบล็อกตั้งแต่ตรงนี้
เลือดไม่มาเลี้ยง ใช่มันมาจาก adductor
ค่ะ ก็คือตัวปล่อยเลือด
แล้วก็ดู รัตคาดด้วย
ค่ะ
ดูรัตคาดแล้วก็ adductor แล้วก็
สี่ด้านเลย
คือครบหมดเลยทั้งขา
โอเค
แล้วก็ คลายไป แต่ไม่เคยหกล้มใช่ไหมคะเคยหกล้มไหม
หมายความว่าช่วงใกล้ๆนี้หรือว่า
เมื่อก่อน
อ๋อเมื่อก่อน
ที่เคยกระดูกสันหลังหัก
ไม่ได้ล้มค่ะกระโดด
โดนรถชน โอเค
กระโดดจากสนามกีฬาแห่งชาติกระโดดจากอัฒจันทร์ลงมา
เหรอ
อืม
โอ้โหนักกีฬาดีเด่นเลยเนาะ
เอา
<laughs> กระโดดลงมาจาก อาหารจัน
เดี๋ยวไม่ใช่ค่ะแม่กางขานี่
รุ่นพี่
อืม
เดี๋ยวแม่เอาขาลงนะคะ
โอเค
เดี๋ยวหนูจะทำให้แม่งอขางี้งอขางี้
โอเคโอเคโอเค
ผมท้องไว้หน่อย
โอเคได้ตรงนี้ได้ไหมคะ
แต่ กระดูก หน้าแข้งนั่นหักมาแล้วนะ
อ่า
กระดูกหน้าแข้งอ๋อกระดูกหน้าแข้งที่คือกระโดดจากอัฒจันทร์แล้วหัก
กระดูกหน้าแข้ง เออ
ส่วนข้างหลังที่โดนรถชน
อ๋อ
อันนี้กางได้ไหมคะอันนี้กางได้อีกไหมคะหรือได้แค่นี้
นั่งรถ หมายความว่าการ
เท่านี้ได้ไหมคะ
ข้างค่ะ
ได้
โอเค
ได้ ข้างนู้นเคยหักนะต้องระวังเออ
ค่ะ คือกระดูกหน้าแข้ง
หน้าแข้งหักสองอันเลย
กระดูกหน้าแข้ง หักสองท่อนเลย ได้ลามดามเหล็กไหม
ไม่ต้องมันหักแล้วมันอยู่กับที่
อยู่ที่เอามันร้าวเฉยๆหักเลยเหรอ
ไม่หักเลย หักเลย
เออ
ที่สนามกีฬาแห่งชาติคือหักตรงนั้นกระโดดลงมาแล้วหัก
เออ ค่ะ อืม
แล้วเข้าโรงพยาบาลสิริธัญ
อืม
หมออยู่ที่ริมสนามเลย
ค่ะ
โอเคงั้นเริ่ม adductor นะคะ
เริ่มที่ adductor ก่อน
เนี่ยตรงนี้เจ็บมากเส้นนี้เจ็บ
เจ็บ ค่ะ adductor จะเจ็บ
อาจารย์
ค่ะ ได้ไหมคะ